สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงป่าปลาดุกครับ เป็นเมนูประหยัดอีกแล้วครับ วันนี้จะมีขั้นตอนและวิธีการทำยังไงไปชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมก่อนนะครับ มีปลาดุกครับ ปลาดุกนี่นำไปล้างน้ำเปล่าสักสองสามน้ำนะครับ แล้วก็ใช้เกลือป่นคลุกล้างอีกสองสามน้ำ สุดท้ายใส่น้ำส้มสายชู แล้วก็ล้างอีกหนึ่งน้ำครับ จะไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ พริกแกงเผ็ดครับ กระชายซอย ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน ข้าวโพดอ่อน ถั่วฝักยาว มะเขือพวง มะเขือเปราะ มะเขือเปราะนี่หั่นแช่น้ำเกลือไว้นะครับ จะได้ไม่ดำ พริกชี้ฟ้าแดงซอย ใบกะเพรา ผักนี้ให้เพื่อนๆเลือกได้ตามชอบเลยนะครับ จะใส่ผักอะไร ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาล เกลือ แล้วก็ชูรสครับ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ เรามาเริ่มแกงกันเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ นิดหนึ่งครับ ไม่ต้องเยอะ ตามด้วยพริกแกงนะครับ เราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ พอพริกแกงหอมมีกลิ่นฉุนก็เติมน้ำลงไปเลยครับ แล้วก็ละลายพริกแกงให้มันละลายดีครับ รอน้ำแกงเดือดนะครับ พอน้ำแกงเดือดก็ใส่ปลาดุกได้เลยครับ นี่ผมแกงเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะแบ่งข้างบ้านด้วย แล้วก็รอเดือดอีกรอบครับ พอเดือด ปลาดุกเริ่มสุกครับปลาดุกไม่ใช้เวลาไม่นานนะครับมันจะเริ่มสุกใส่ใบมะกรูดเลยครับ ตอนน้ำเดือดจัดๆนี่ก็ใส่มะเขือเปราะเลยครับ แล้วก็กดๆให้มะเขือจมน้ำนะครับ จะได้ไม่ดำ ต้องน้ำเดือดนะครับ ให้น้ำแกงเดือด ตามด้วยถั่วฝักยาวเลยครับ ข้าวโพดอ่อนครับ แกงง่ายครับแกงป่า แล้วก็เราจะปรุงกันเลยครับน้ำปลาครับ น้ำตาลครับ เกลือไปนิดนึงก่อนครับ ชูรสครับ ก็ ชิมกันเลยครับ เพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึง ให้ออกเค็มนำนะครับแกงป่า เค็มเผ็ดร้อน ตามด้วยพริกไทยครับพริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าครับ กระชายครับ มะเขือพวง เขือพวงนี่ผมต้องการให้มันกรอบๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้มันสุกก็ใส่พร้อมมะเขือเปราะได้เลยครับ หรือว่าหลังมาจากมะเขือเปราะหน่อยหนึ่งได้เลยครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับแกงป่าปลาดุก ผมทำด้วยความรวดเร็ว ไฟแรงได้เลยครับเผ็ดร้อนครับผักจะได้กรอบๆ ปิดท้ายด้วยใบกะเพราครับ ตามชอบได้เลยครับ กดให้จมน้ำนิดนึง หอมมากเลย ครับปิดไฟได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยเตรียมเสิร์ฟ สำรับเสร็จเรียบร้อย แม่มึง กินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดหยังกินพ่อเมือง
วันนี้แกงป่าปลาดุก
ว้าวว้าว
เมนูประหยัด
อืม หูย
เมนูประหยัดวันนี้
เรียกน้ำย่อยอีกแล้ว เดี๋ยว
หิวแล้วเนี่ยเร่งด่วนด้วยวันนี้หิวหิวหิว
มา โอ้ยเร่งเร่งเร่ง เร่งงานเร่งการเร่งด่วน มาค่ะพี่น้อง มากินแกงป่าปลาดุกนำกันเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ
อืม
กินข้าวด้วยกันครับ
เรียกน้ำย่อยอีกแล้วครับท่าน ครับท่าน ขอชิมดูก่อนนะคะ โอ้ปะโทโยปะติโทปะติโท
ชิมนักชิมนักชิม
ต้องผ่านการชิมก่อนค่ะ อืม
ต้องผ่านนักชิมครับ
อืม
เป็นยังไง
มันกลมกล่อมมาก คือแบบว่า ยังไงเดียเผ็ดนิดๆ กลมกล่อม มันออกรสแบบได้กลิ่นกระชายอ่อนๆ เผ็ดตามมา กลมกล่อมมากไปเลยนี่ ป้า
ป้าเรา
ไม่เหรอ
ไอ้ยะ
อืม มันมีรสเผ็ดหน่อยๆออก ตามมา
เดี๋ยวจะไม่หน่อยหรอกเดี๋ยวจะร้อนพริกไทย
อ่า เนี่ยเริ่มเริ่ม เข้าใจทำจริงๆ
มันหอมมันมันนัวไปหมดแล้วมันเอาสั้นๆเลยค่ะกลมกล่อมมากค่ะนะ
อืมขอบคุณมากครับหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วจับ
จับจับ หิวแล้ว
หิวแล้ว
โห
ไม่พูดมาก
เฮ้ยผักเต็มถ้วยเลยทั้งผักทั้งปลาไปที ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะพูดละ
เขาเรียกอะไรนะภาษาอีสานว่าอะไรนะว่าหลายยายห่างอะไร
โอ้ยใหญ่ห้างค่ะค่ะโอ้ยเราปลาดุกลุ่มๆลุยเลยค่ะลุยเลยลุยเลยอ้าว
เอาหลายยายห่างเอาเลยเลยเลย thank you
เอาเอาผักเอาผัก โอ้ยว่าติดคุ้มอาหารในจากน้อยมันแต่ติดคุ้มในสวัสดีมัน
ยาวแล้วครับยาวแล้วครับเดี๋ยวนี้ยาวแล้วครับ
เอาจริงแล้วเด้อค่ะเด้อมาค่ะพี่น้องกินข้าวแซ่บๆนัวๆค่ะ
น้ำหนักพุ่งเป็น บั้งไฟยะโสแล้วครับ
อือหือ อือ มันแบบ
บางทีเมนูบ้านๆมันก็ มันเราเจริญอาหารได้
โอ้ย แซ่บมากเลย เมนูนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพได้เลยนะเพราะว่ามีผักหลายๆหลากหลายชนิด
ใช่แล้วก็โปรตีนเนื้อปลา
แล้วก็ โปรตีนจากเนื้อปลา ครบห้าหมู่เลย
เหมือนแกงอ่อมเลย
อืมแบบ
ได้ความเผ็ด ได้ความเผ็ดร้อน
โอ้ มะเขือเปราะทั้งมะเขือเปราะทั้งมะเขือพวงทั้งถั่วฝักยาวโอ้ยพี่น้องโอ้พริกไทยอีกอือหือ ธรรมดาได้เนี่ยจับเนี่ย
อืม
อืมไม่ธรรมดาเลยค่ะ
นานๆกินก็อร่อยเนาะ
อืมอือหือ
เมนูผักคล้ายๆแกงแคของทางเหนือนะ
อืม
แกงแคทางเหนือเราก็ชอบใส่พริกเยอะ ใส่ผักเยอะ
กลมกล่อมมาก อืม เป็นเมนูประหยัดแต่ว่าความอร่อยอืมไม่ประหยัดไม่ความอร่อย นัวนะ เผ็ดร้อนนิดอร่อยมาก
เริ่มเผ็ดร้อนละ
อืม ปลาดุกเป็นเมนูที่แก้ขัดทำได้หลายเมนูมากเลยนะ
ใช่ ราคา
เมนู
ราคาก็ประหยัด
อืม
ทำนี้ให้ทายว่า กี่บาท
อืม ทายนะเมนูประหยัดก็ ก็ทายนะ หกสิบบาทอะ
ไม่ถึง
ตอนหมกได้อะ
ซื้อของมาทั้งหมดรวมทั้งปลาดุกประมาณร้อยยี่สิบบาท
อืม
ตักได้ถ้วยใหญ่นี่ประมาณสามถ้วย
โอ้ my god โอ้พระเจ้าจอร์จ
เพราะฉะนั้นถ้วยหนึ่งใหญ่ๆเนี่ย
อือหือ
เนื้อเต็มถ้วยเต็มถ้วยเนี่ยประมาณสี่สิบบาท
อืม
ถ้าไปซื้อเขาก็น่าจะประมาณมากกว่าสองถุงนะ
ข้าวแกงเองอ่ะไม่ได้กินอิ่มนะเขานะไม่ได้กินอิ่มมันก็
แล้วเมนูปลาดุกเรามั่นใจด้วยเราแกงเองว่ามันไม่คาวไม่อะไรเราล้าง
อืม ไม่กินปลาดุกนะปลาดุกนะไม่มีความคาวเลยนะ
ไม่มี
อืม
เพราะเราล้างอย่างดี
มีแต่ก้าง
เราล้างอย่างดีแล้วเรามีวิธี
ค่ะแซ่บๆนัวๆกินฟ้าหมักไงนึงเหลืออยู่ตอนเดียวนั่งกินปลาเล่นว่าหั่นนะ
ผ่านไปอีกหนึ่งมื้อ
โอ้ผ่านไปอีกหนึ่งมื้อค่ะขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชมค่ะฝากพี่น้องกดถูกใจกดติดตามให้น้ำเนยด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะขอบคุณพ่อครัวทำอาหารกลมกล่อมให้กินวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้ออันยอง
อันยอง